สวัสดีค่ะ พบกับกิฟอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะกิฟก็มีรถสวยๆแบบน่ารักน่ารักมานำเสนออีกแล้ว นั่นก็คือ Mini Cooper Countryman D ปี 2014 นั่นเองนะคะกิฟบอกเลยนะคะว่ารถรุ่นนี้ครองใจใครหลายๆ คนมาอย่างช้านาน เพราะว่ารูปทรงที่คลาสสิกไม่ซ้ำใคร แล้วยิ่งเป็นผู้หญิงอย่างเราๆนะคะกิฟบอกเลยว่าเป็นรถในฝัน เราเริ่มจากด้านหน้านะคะ ด้านหน้าของเขาก็มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Bi-Xenon นะคะ แล้วก็ตรงขอบไฟของเขานี่จะมีโครเมียมสีเงินตัดเพิ่มความโดดเด่นมากยิ่งขึ้น อย่างที่กิฟบอกนะคะว่าคันนี้มีความโค้งมนมีความคลาสสิก ฉะนั้นความโค้งมนความคลาสสิกของเขานะคะ ก็แฝงด้วย layer ถ้าสังเกตดีๆนะคะ จะมีความ มิติมีมิติซ่อนอยู่นะคะ ดูนี่เลยเห็นไหมดูเก๋ๆไม่ได้เรียบจนเกินไป อย่างกระจังหน้าของเขานะคะก็จะเป็นโครเมียม โครเมียมตรงนี้นะคะ จะแบ่งเป็น layer เพิ่มแบบทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ต่อด้านข้างกันเลยนะคะ ด้านข้างของเขาก็จะมีไฟเลี้ยวที่ติดตั้งอยู่เป็นแบบทะแยงมุมดูเก๋ๆไม่ซ้ำใคร กระจกมองข้างเป็นแบบปรับไฟฟ้ามาพร้อมกับลายธงชาติอังกฤษดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้น ด้านบนก็มาพร้อมกับราวหลังคา ราวหลังคานี้ใช้งานได้จริงสามารถ ยึดเกาะสัมภาระได้เพิ่มเติมรองรับน้ำหนักได้ถึง 70 กิโลเลย คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ดีเซลรุ่นนี้นะคะบริโภคน้ำมันอยู่ที่ 13-18 กิโลลิตรเลยบอกเลยว่าประหยัดสุดๆ ส่วนด้านท้ายของเขาก็จะมีความโค้งมนอย่างไฟท้าย ถ้าสังเกตดีๆ ก็จะมีมิติ เพราะว่าจะเป็นแบบว่ายื่นออกมานิดนึงคือเก๋มากๆเลยครอบด้วยโครเมียมสีเงินทำให้ดูโดดเด่น รวมๆแล้วท้ายคือแบบน่ารักมากๆเลยด้านบนก็จะแบบนี่ค่ะมีสปอยเลอร์เล็กๆเก๋ๆคือน่ารักสุดๆ ด้านล่างของเขาก็ออกแบบมาไม่ซ้ำใคร ดูอย่างกรอบป้ายทะเบียนนะคะ เขาให้ความสำคัญกับทุกอย่างกับรถคันนี้ คือมิติมีมิติหมดเลยเนาะเห็นไหมคะ มีความโค้งเว้า และที่สำคัญนะคะ คันนี้ออกแบบมาได้ดีมากเลยกิฟชอบสุดๆ ในเรื่องของการเปิดฝาท้าย การเปิดฝาท้ายของเขาก็จะมีการซ่อนมิติตรงนี้เอาไว้ เพื่อเปิดแบบเบาๆ แค่เรากดตรงโลโก้ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ยกขึ้นเบาๆนะคะ นี่เลยจ้า โอ้โห ข้างหลังนี่คือแบบกว้างมากๆเลยนะคะ สามารถวางกระเป๋าใบใหญ่ๆได้2ใบเลยนะโอ้โหแบบคือแบบน่ารักอะคือรวมๆแล้วแบบมันใช่มากๆเลย และที่สำคัญนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบ รวมถึงอุปกรณ์ช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ ยังอยู่ครบทุกอย่างคือแบบใหม่ครบ นั่นหมายถึงว่าเจ้าของเดิมคือดูแลเอาใจใส่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วกิ๊บก็จะแนะนำวิธีนี่วิธีการปิดฝาท้ายนะคะ แบบง่ายๆสไตล์ผู้หญิงอย่างเรา จับตรงนี้นะคะเขาจะออกแบบมาให้เราดึงตรงนี้ แล้วเราไม่ต้องผลักนะคะ แค่เราลงครั้งเดียวอย่างเงี้ยปุ๊บนี่เลย เป็นวิธีที่แบบว่าปิดฝาท้ายได้ง่ายมากๆเลย เดี๋ยวเราไปต่อที่ห้องเครื่องยนต์กันต่อค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องยนต์กันต่อนะคะ ห้องเครื่องยนต์นะคะ ที่เปิดฝากระโปรงของเราจะอยู่ฝั่งคนนั่งข้างคนขับนะคะ ก็วิธีการเปิดฝากระโปรงก็ง่ายมากๆเลยแค่สอดมือเข้าไปตรงโลโก้มินินะคะ แล้วก็กดเบาๆยกขึ้นเท่านั้นค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการใช้รถสำหรับผู้หญิงเราแล้วเป็นสิ่งที่ง่ายมากๆ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร 4 สูบ ให้กำลังสูงสุด 142 แรงม้า เห็นเล็กๆ น่ารักแบบนี้ความแรงก็ไม่เป็นรองใครนะคะ และที่สำคัญรถคันนี้เป็นรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงในเรื่องของสติกเกอร์หรือรอยน็อตต่างๆนะคะ ยังอยู่จุดเดิม ฉลากมอกยังอยู่ครบค่ะ เดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารกันต่อนะคะ ตรงมือจับของเขาจะมีการออกแบบที่น่ารักมากๆ เราแค่กดลงไปเบาๆตรงนี้นะคะ ด้านในก็จะแบบว่ามีปุ่มให้เรากดฟึบนี่เลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะกิ๊บก็เข้ามานั่งอยู่ภายในรถมินิเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ค่ะ สิ่งที่กิ๊บชอบอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือกุญแจของเขานั่นเองนะคะ คือแบบน่ารักมากๆเลยแบบไม่ซ้ำใครอ่ะเก๋ๆเหมือนจานบินเลยค่ะ แล้วก็ใช้งานง่ายค่ะ แค่ กดตรงไปตรงกลางตรงนี้นะคะ แล้วก็เหยียบเบรกค่ะ กดปุ่ม start stop engine ได้เลยนี่ค่ะ บอกเลยนะคะว่าถ้าคนไหนได้เข้ามาสัมผัสคันนี้คือต้องชอบมากๆเลย เพราะว่าการจัดวางตำแหน่งต่างๆของเขานะคะ ออกแบบมาเหมือนห้องนักบินเลยค่ะ คือแบบน่ารักอ่ะ ดูอย่างพวงมาลัยของเขานะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หุ้มหนัง3ก้านนะคะ ตรงฝั่งขวามือนี่จะเป็นแบบ Cruise Control เป็นระบบควบคุมความเร็วนั่นเองนะคะ แล้วก็ตรงพวงมาลัยฝั่งซ้ายของกิฟก็คือ รับสายวางสายหรือกดดูฟังก์ชันต่างๆผ่านตรงนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้จะเป็น Paddle Shift นะคะ เปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยนั่นเอง โอ้โห ออกแบบมาคือแบบน่ารักมากๆเลย และยิ่งสำคัญนะคะ อย่างที่กิฟบอกว่าเหมือนในห้องนักบินนั่นก็คือมาตรวัดต่างๆของเขานะคะ มาตรวัดความเร็วความแรงออกแบบเป็นทรงกลม แล้วก็ช่องแอร์นะคะ สามารถปรับได้รอบทิศทางเลย เหมือนช่องใบพัดเครื่องบินนั่นเอง โอ้โห คือแบบน่ารักมากๆค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นหน้าจอขนาดใหญ่ ไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ เพราะเขาออกแบบมาเพื่อให้เรามองใช้สายตามองในส่วนตรงนี้ก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ ดูหนังฟังเพลง รับสายวางสายฟังวิทยุอะไรเงี้ย คือผ่านตรงนี้ได้หมดเลยนะ แล้วสิ่งที่กิ๊บประทับใจอีกอย่างหนึ่งคือแบบที่โผล่ออกมาแบบเก๋ๆน่ารักนั่นก็คือไฟฉุกเฉินนั่นเองนะคะ เห็นไหมคะว่าคือแบบน่ารักอ่ะเหมือนหลังเต่าทองเลยคือแบบสุดๆของสุดๆเลยนะคะ ตรงคอนโซลตรงกลางนะคะ ก็จะเป็นแบบ soft touch นุ่มๆ โทนดำอะไรอย่างเงี้ยสวยมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อตรงนี้กันต่อเลยนะคะ ปุ่มต่างๆนะคะ ก็จะมีความโค้งมนกลมๆอะไรอย่างเงี้ย ใช้งานง่ายมีมิตินิดนึงคือแบบนูนๆขึ้นมาเวลาเราใช้งานก็คือกดลงไปนะคะ อย่างแอร์นะคะแอร์ของเขาก็จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะคะ สามารถดูอุณหภูมิต่างๆ ตรงวงกลมนี้ได้เลยนะ คือแบบอุ้ยน่ารักอะเก๋มากๆเลย และที่สำคัญกดงานใช้งานง่ายค่ะ แล้วก็ในเรื่องของแรงพัดลมนะคะ ก็กดใช้งานตามตรงนี้ได้เลย มันจะมีขั้วบวกขั้วลบนั่นเองนะคะ แอร์รุ่นนี้นะคะจะเป็นแอร์ดิจิตอลอย่างที่กิ๊บบอกเลยก็คือเป็นแอร์ เขาเรียกอะไรเป็นแอร์เดี่ยวๆอะค่ะ คือไม่ใช่แบบ dual zone หรืออะไรคือเราต้องหายใจร่วมกันอะต้องรักกันนะ ไม่สามารถแบบแบ่งความเย็นได้หรืออะไรคือทุกอย่างก็ไปด้วยกันนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นในปุ่มของ การลดลื่นไหลเวลาถนนเปียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถนนเปียกขึ้นเขาลงเขานะคะ ใช้สามารถกดปุ่มตรงนี้ใช้งานได้เลย ถัดกันมานะคะ ก็จะเป็นปุ่มเพิ่มความแรงนั่นก็คือปุ่มสปอร์ตนั่นเองค่ะ โอ้โห เก๋ๆน่ารัก ถือว่าแบบใช้งานง่ายค่ะ ลงมานะคะก็จะเป็นหัวเกียร์แบบหุ้มหนังสลับกับโครเมียมสีเงินนะคะ เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ถัดกันลงมาก็จะเป็น จอยสติ๊กนะคะ จะเป็นตัวควบคุมหน้าปัดตรงนี้ว่าสามารถเล่นอะไรได้บ้าง แค่โยกไปโยกมา เวลาเราจะกดเข้าโหมดไหนคะแค่กดเบาๆตรงนี้ลงแค่นั้นใช้งานง่ายค่ะ มาต่อที่เบรกมือกันค่ะ อยู่ตรงนี้ค่ะ คล้ายๆคัทเอาท์เลยนะคะ แล้วก็วางตำแหน่งนิ้วให้เหมาะกับตรงปุ่มของเขานะคะ แล้วก็กดเบาๆฟึบลงตรงนี้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดเด่นๆอีกอย่างหนึ่งก็คือที่เท้าแขนตรงนี้สามารถเปิดเบาๆตรงนี้นะคะ วางของเพิ่มเติมได้ แต่จุดเด่นไม่ได้มีแค่นี้นี่ค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ ตรงใส่แว่นนั่นเองนะคะ ตรงใส่แว่นนี่คือแบบเก๋ สามารถเลื่อนได้อะไรได้ ปกติรถทั่วไปจะอยู่ด้านบนแต่รุ่นนี้ออกแบบมาโดยเฉพาะของมินิเท่านั้นจะอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วสามารถ แกะออกมาได้ นี่เลย <laughs> โอ้โหโลโก้มินิอะคือแบบเด่นน่ารักอะค่ะ แล้วก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ เวลาจะใช้งานก็แค่กดเบาๆตรงนี้ค่ะ แล้วก็ใช้งานได้จริงปึ๊บนี่ค่ะ แว่นตาก็มี คือแบบบ่งบอกแล้วว่าใช้งานได้จริงค่ะ โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาต่อตรงเบาะกันเลยนะคะ เบาะของเขาก็ออกแบบมาเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยค่ะ และระบบการปรับเบาะของเขานะคะ ยังออกแบบมีความโค้งมน และก็ตอบรับกับการสัมผัสนิ้วของเรานะคะก็เบาๆอย่างเงี้ยคือแบบออกแบบมาแบบได้น่ารักมากๆใช้งานง่ายอ่ะและที่สำคัญนะคะ มีปีกเบาะด้วยเพื่อรองรับกับสรีระของเราเวลาเราเข้าโค้ง หรือแบบขับซอกแซกซอกแซกอย่างเงี้ยก็คือทำให้การทรงตัวของเราดีมากๆเลยและที่สำคัญนะคะ เบาะหนังนี่คือนิ่ม แล้วก็มีนี่ค่ะโลโก้มินิด้วยนั่นคือบ่งบอกว่าเป็นหนังเดิมแท้จากโรงงานป้ายแดงเลย โอ้โห บอกเลยว่าคนไหนได้ใช้นี่คือต้องฟินนะคะ ดูอย่างประตูเขาสิคะตรงนี้ก็จะเป็นแบบ soft touch นุ่มๆ สีดำนะคะ แล้วมือจับตรงนี้ค่ะ เหมือนแบบว่าห้องเครื่องยนต์ของนักบินนี่จะมีโครเมียมสีเงินดึงเบาๆตรงนี้ประตูก็เปิดนะคะ ถัดกันลงมาก็จะมีโครเมียมสีเงินอีกแล้ว นั่นก็คือเป็นปุ่มของการปรับกระจกนั่นเองนะคะ เป็นระบบไฟฟ้าค่ะ ด้านบนนะคะเป็นที่บังแดด บังแดดตรงนี้ก็โอ้โห คือน่ารักมากๆอะออกแบบในความโค้งมน และที่สำคัญตรงกระจกมีไฟด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนนะคะ สามารถส่องข้างหน้าเราให้ดูแบบสว่างไสวได้เลยโอ้ใช้งานง่ายสุดๆนะคะ ถัดกันมากับที่บังแดดนะคะ นั่นก็คือกระจกมองหลังนั่นเองนะคะ ก็มีความโค้งมนเป็นวงรีอีกแล้วจ้า เพื่อสอดรับกับการมองเห็นจากด้านหลังนั่นเองนะคะ ปุ่มต่างๆก็จะเป็นแบบจอยสติ๊กนะคะ อันนี้จะเป็น ปุ่มกดไฟในห้องโดยสารนะคะ ถัดกันลงมาสิ่งที่กิ๊บชอบมากเลยนั่นก็คือไฟ Ambient Light ค่ะ ไฟตรงนี้นะคะ สามารถปรับเฉดสีได้ถึง 12 เมตรสีเลยนะคะ โอ้โหคือแบบน่ารักค่ะ ไฟไม่ได้แสดงแค่ตรงนี้อย่างเดียวนะคะ มันยังส่องตรงนี้ นี่ ตรงนี้ยังมีไฟนะคะแบบประมาณว่าทำงานควบคู่กันไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะลองไปนั่ง เบาะด้านหลังกันเลยนะคะ ตอนนี้นะคะกิ๊บก็นั่งอยู่เบาะแถวที่ 2 เรียบร้อยแล้วค่ะ บอกเลยนะคะว่าคือแบบกว้างมากๆ ไม่ว่าจะตรงเข่าเราหรือบนศีรษะของเรานะคะ ยังมีพื้นที่เหลือเพียบเลยนะคะ อย่างแถวที่กิ๊บนั่งนี่นะคะ สามารถนั่งได้แบบถ้าไซส์ประมาณกิ๊บแบบตัวเล็กตัวน้อยอะนั่งได้ประมาณ 3 ท่านนะคะ ถ้าอยากให้นั่งแบบสบายๆจริง2ท่านกำลังดีค่ะ แล้วรุ่นนี้นะคะ การปรับเบาะของเขานะคะ ก็จะเป็นระบบดึงค่ะ ง่ายมากๆเลย แล้วก็สะดวกค่ะ นี่เลยนะคะ แค่เบาๆฟืบจ้า ตรงนี้นะคะ สามารถเท้าแขนได้หรือวางของเพิ่มเติมได้นะคะ แล้วก็สามารถล้วงมือค่ะ ไปหยิบจับสัมภาระจากด้านหลังได้เลยนะคะนี่ ออกแบบมาให้ทุกพื้นที่ใช้งานได้จริง นี่แค่ดึงเบาๆค่ะ บอกเลยแบบเป็นอะไรที่แบบน่ารักอ่ะ ทุกอย่างนะคะ เวลามองไปรู้สึกว่ามีความกลมๆ มีความโค้งมน เหมาะกับเป็นรถแบบเขาเรียกในฝันของใครหลายๆคนจริงๆเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Mini Cooper Countryman คันนี้ถูกใจกันมากแล้วใช่ไหมคะ ถ้าถูกใจนะคะ เข้ามาชมกันจริงๆกับเราได้เลย เพราะว่าราคาป้ายแดงของน้องนะคะ อยู่ที่ 2 ล้านกว่าบาท แต่ถ้าว่าท่านไปดูรถกับเรามาซื้อณตอนนี้นะคะ ราคาเหลือเพียง 839,000 บาทเท่านั้น ถามว่าราคานี้แพงไหม ไม่แพงเลยค่ะ ถ้าเทียบกับสมรรถนะและสภาพคุ้มสุดคุ้มแน่นอนค่ะ ได้ไปต้องใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุข ออกไปใช้ชีวิตแบบอิสระกันได้เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญดูเราผ่านช่องทางต่างๆ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญกระดิ่งค่ะ เพื่อว่าท่านจะได้พลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรานั่นเองนะคะ ช่องทางการติดต่ออย่างเบอร์โทรจะตามหน้าจอนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กิฟกับน้องมินิต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ